สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะ ผมว่าตามจริงผมจะมารีวิวตอนนี้นะครับ แต่ อ่ามีอะไรน่าสนใจที่จะมา พาคุณผู้ชมเล่นก่อนนะครับ นั่นก็คือ ทุกคนเคย เคยคิดไหมครับว่า ปืนปืนหนึ่งกระบอกนะ มันยิงได้เร็วเท่าไหนนะ เนี่ย ปืนอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างอาวุธก่อนนะครับ ทุกคนเห็นปืนอันนี้ไหม เดี๋ยวผมให้ดู เป็นอ่า สกานะครับเมกาโดดอนนะครับนะ ปืนนี้นะครับ มันจะลดอย่างเดียวคือ รี reload ช้านะครับนะ ส่วนอัตราการยิงนะครับ มันจะเร็วมากนะครับ เป็นสองนะ แต่ครับแต่ ผมมีอะไรจะบอกนะ เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ในโหมดทดลองโซนฟรีสไตล์นะครับนะนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้แบบเรียวๆนะ นะครับนะ ทุกคนเห็นสกาไหม เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ นะ เห็นไหม มันก็เร็วเท่านี้นะ เดี๋ยวผมลองเพิ่มนะ เพิ่มอันนี้เข้าไปนะ เนี่ย มันก็เร็วขึ้นอีกนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะ ถ้าเราเพิ่มอันนี้เข้าไปแล้วครับ อ๋อใช่เงี้ยนะครับ นะ ทุกคนเห็นเห็นสกาผมไหม นะ ตอนนี้อ่ะ อันนี้ครับ นี่นะครับ เพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพสกาโดยการเพิ่มความเสียหายและอัตราการยิง มันจะเพิ่มอัตราการยิงนะ โอ้ยทำไมมันค้างวะ ผมจะเล่นได้ไหมเนี่ย เกียร์ โคตรเร็วนะ ดูครับ คือไปชาร์จได้เลยนะ ดูครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการหาสกาแบบนี้นะครับ ปืนอะไรขายไม่ออกเลยนะ ปืนที่มันเป็นปืนชาร์จนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่าจะรอดไหม อันนี้คือแต่งเต็มแม็กนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อ่า มีข้างหน้าเราหนึ่งตัวนะ ที่คอมผมผมรีคอมมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังแหลกอยู่ พื้นที่มันน่าจะเต็มนะ เพราะว่าผมเก็บคลิปไปเยอะนะ เออ โอเค ผมว่าผมต้องรีบรีบเคลียร์คลิปให้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเต็มนะ นี่ยังยังไม่เจอนะ เล่นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตามจริงผมอยากรีวิวปืนชาร์จข้างล่างมากนะ อันที่มันเป็นกระสุน เอส เอ็ม จี ครับ นะเดี๋ยวเราแบบขับรถหาคนดีกว่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าคุณจะรถเร็วนะ คือความจริงอยากรีวิวปืนนี้นะ เอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันคงจะมานานแล้วแหละ คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ อันนี้ผม มีอะไรแปลกๆให้ผมตกใจเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลยนะ ผมทำงานนะ โอเค ดาว มีตัวขับรถนะครับ คือบางบางตัวที่มันแบบวิ่งเออๆคือมันเกิดใหม่นะ เดี๋ยวเรามาชาร์จเลยแล้วกันครับ โอเคเข้าหัว ตั้งไอวอลไป ตั้งไอสวอลนะครับ โอเค โอเคครับ ตั้งไอสวอลนะครับ เรามาเก็บของ airdrop แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้สกา มาแล้วนะครับ เหลือแค่ของแต่ง เหลือแค่แบบ magazine นะ magazine ทอง เมื่อกี้เห็นคนได้ยินเสียงคนตี ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ได้ยินแต่มาจากฝั่งขวานะ โอเคครับ ตัวนี้มันจะเอานะ คนเหลือเก้าคนแล้วผมยังไม่ได้เลย โดดนะครับ สวย นี่ไงได้นะครับ magazine ทองนะ สวยครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะครับ ว่ามัน เราวิ่งมานะ ลอง test นะ ดูดิครับ แปลงร่าง เร็วปะล่ะ โอเค ยิงแป๊บเดียวร่วงนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีคนนะ เมื่อกี้ผมวิ่งหาแล้ว มันแบบผมโดนลาดนะ ผมเลยไม่ตัดมา ดู อุ๊ อุ๊ กระตุกไปนิดนึง เฮ้ย ท้อว่ะ คอมมาเป็นอะไรวันนี้อะ เหลือหนึ่งหนึ่งนะ โอ้โห เจ็บ บอกเลย ทั้งแรงทั้งเร็วนะ เล่นลิงเหรอพ่อหนุ่มเดี๋ยวไปต่อเกมสองแล้วกันนะครับ มาครับตอนนี้เกมสองนะ โอเค ได้อยู่ครับ ตรงนี้มีคนนะ โอ้ไม่ตายเราต้องซ้ำครับเอ้ยโปโป โอเคได้อยู่ครับช็อตนี้ อีกตัวหนึ่งนะ คือตัวที่มันวิ่งแบบนี้อ่ะมันมันไม่ใช่บอทนะครับมันเป็นคนมัน บางตัวมันก็เป็นคนเออบางตัวมันก็เป็นตัวเกิดใหม่ครับแบบ เนี่ยเห็นไหม มันมันกดสติ๊กเกอร์ให้ผมด้วย ไม่ใช่บอทนะครับ โอเคมีตัวหนึ่งวิ่งมา วิ่งแบบนี้รู้เลยนะครับนะรู้กัน โอเคได้ คือหลายหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า มันลุกนั่งยิงหัวได้ไหมเดี๋ยวผมโชว์นะครับนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทำก่อนไม่ติด ไม่ติดนะ ติดละ เห็นไหมตึงวันละน้องๆเฮ้ยตามตาม โอเคเมื่อกี้ผมวิ่งตามมาอย่างไกลเลยนะ ไม่มีคนนะ คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าชุดผมมันคือชุดอะไร เนาะมันโคตรแปลกนะครับชุดนี้ เดี๋ยวมารีวิวนะครับ คลิปต่อๆไป ทำคลิปไม่ทันนะครับ โอเคดาว ดาวแน่นอนตัวนี้ ไม่ดาว โอเคใช้ฮาคิราชันนะครับ ตึงเห็นไหม ตึงเบลา เฮ้ยจะตายแล้วนะ ยิงเข้าเม็ดละสิบเองนะ เอาเรื่องนะเดี๋ยวเราโชว์สกิลนี้ด้วยนะครับ ผมใช้ครั้งแรกนะ มา เฮ้ยไม่โดน ชิมหายละ